สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
คุณผู้ชมคะช่วง Go World Class ในสัปดาห์นี้นะคะแม่อยากจะบอกคุณผู้ชมจริงๆว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่เรียนแปลกใจมากทีเดียวเพราะเรียนเข้าใจว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเหมือนกับเราอยู่ในแอฟริกาเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่แท้ที่จริงแล้วเราอยู่ในประเทศเนปาลค่ะคุณผู้ชมนี่คืออุทยานหลวงหรือว่าเรียกว่าอุทยานหลวงแห่งชาติจิตวันจิตวันเองก็มีความหมายที่น่ารักมากนะคะก็คือหัวใจของป่าทึบนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะที่สำคัญที่นี่ยังเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติด้วยนะคะ อุทยานแห่งนี้คุณผู้ชมคะอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยเป็นแห่งแรกของเนปาลเขาทีเดียวนะคะแล้วก็ยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่เรียกว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียของเราทีเดียวละค่ะพื้นที่ทั้งหมดก็ใหญ่โตมโหฬารทีเดียวนะถึงเก้าร้อยกว่าตารางกิโลเมตรทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะแต่ที่สำคัญมันหักไปกันนั่นเลยใครๆมาที่นี่นะคะต้องมาสัมผัสละค่ะมาสัมผัส แรดกันนะคะคุณผู้ชมคะเขาบอกเป็นแรดนอเดียวที่หายากมากแต่ดูได้ที่นี่มีกวางมีเสือมีสิงถ้าเราโชคดีเราคงได้เห็นกันละค่ะคุณผู้ชมคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปซาฟารีช้างสัมผัสสัตว์ป่ากันอย่างใกล้ชิดกันเลยไปตามกันมานะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะเนี่ยก็กำลังยกเยกยกเยกกันอยู่บนช้างนะคะเพื่อจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เป็นป่าซาฟารีของเนปาลนะคะคุณผู้ชมคะใครเลยจะคิดเนาะมาเนปาลเนี่ยเหมือนเที่ยวซาฟารีในแอฟริกาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเขาบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเรานะถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เห็นสิงสาราสัตว์ที่เราตั้งใจไว้แล้วค่ะแต่ตอนนี้เราเห็นนกไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะเพราะนกมีทุกที่เลยดูนกกระจิบนกกระจิบจิ๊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 บและที่สำคัญจริงฝนเริ่มลงมาแล้ว โอ้ เราได้เรียนเชิญคุณผู้ชมไปในเรื่องของศาสนามาสัปดาห์นึงแล้วนะคะสัปดาห์นี้มีเด็ดกว่านั้นอีกคุณผู้ชมคะนั่นก็คือเราไปสถานที่แห่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าจิตวัน ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติจิตวันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะโอ้กว้างมากนะคะมีอาณาเขตทั้งหมดเก้าร้อยกว่ากิโลเมตรทีเดียวนะคะจัดเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของเนปาลเขาแล้วก็ยังเป็นอุทยานแห่งชาติที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียอีกด้วยคุณผู้ชมที่พูดซะแรงอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าโอ้โหถ้าคุณผู้ชมได้มาเห็นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ลืมไม่ลงทีเดียวนะคะ รอบๆนี้ก็จะมีแม่น้ำสำคัญสามสายไหลผ่านอีกด้วย ก็คือแม่น้ำนารายานี แม่น้ำราฟต์แม่น้ำรีฟนะคะ และยังจะมีพันไม้คุณผู้ชมครับดอกไม้พันไม้ที่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่มีสามลักษณะด้วยกัน แบบทุ่งหญ้า เป็นแบบพืชน้ำ เป็นแบบป่า โอ้แต่ละอย่างเนี่ยนะคะ เป็นไม้ที่มีคุณค่าด้วยคุณผู้ชมคะแต่เขาเก็บรักษาไว้อย่างดีทีเดียวละค่ะ อุทยานหลวงแห่งชาติจิตวันหรือ Royal Chitwan National Park แห่งนี้นะคะ ก็เป็นเขตป่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียอย่างที่บอกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะมีอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดทีเดียว เช่นว่าแรดนอเดียวที่หายากนะคะ กวางหลากหลายพัน ยังมีหมูจมูกยาวขนหยาบนั่นก็จะเป็นเสือดาวหมูป่าในน้ำก็จะมีมีจระเข้คุณผู้ชมค่ะนกอีกมากมายกว่าสามร้อยกว่าชนิดทีเดียวและที่สำคัญเสือเบงกอลยังมีคุณผู้ชมค่ะอุทยานแห่งนี้นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมคะไฮไลท์ในการเที่ยวป่าจิตวันนะคะก็คือการได้ขึ้นช้างไปแบบซาฟารีช้างคุณผู้ชมคะและที่สำคัญในช่วงนี้ที่เราไปฝนกำลังตกพรำพรำพรำนะคะแต่เราก็ไม่บุกไม่ยันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอยากจะนำของดีมาให้คุณผู้ชมได้ชมว่าเนปาลเขาก็มีของดีมากไปกว่าวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นนะคะเพราะว่าช้างเนี่ยค่ะเขาก็จะพาเราตะลุย ทุ่งหญ้าป่าทึบไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็ถือเป็นการใช้วิธีชมวิถีชีวิตสัตว์ป่าโดยไม่รบกวนสัตว์เหล่านั้นเลย เขาทำยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะกับเจ้าแรดนอเดียวเนี่ยขาใหญ่ประจำถิ่นเนี่ย เขาเป็นสัตว์ ที่เรารู้กันว่าเป็นสัตว์ตาถั่วว่างั้นนะคะตัวโตแต่ตาถั่วนั่นแหละค่ะแล้วก็หงุดหงิดได้ดังนั้นมันจะมีประสาทดมกลิ่นที่ดีเยี่ยมทีเดียวคอยระแวดระวังภัยในที่สูงและถ้ามีมนุษย์หน้าไหนคนใดแปลกหน้าเข้าไปนะคะหรือว่าสัตว์นักล่าโผล่มาใกล้มันก็จะพุ่งชาร์จใส่ทันทีคุณผู้ชมคะแต่ถ้าเป็นพี่ช้างเพื่อนซี น้องแรดยินดีต้อนรับจ้า แต่คุณผู้ชมค่ะแหม่ ที่สำคัญเราตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเราโชคดีมากเลยล่ะค่ะเราได้พบกับแม่ลูกแรดนอเดียว นอนแช่อยู่ในโคลนในบ่อน้ำเนี่ยนะคะน่ารักทั้งคู่ทีเดียวนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจเราสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเรามีพี่ช้างไปกับเรา ค่ะคุณผู้ชมคะไม่นึกไม่ฝันอีกอย่างหนึ่งนะคะเรานี่ได้มาเจอพ่อแรดซึ่งก็มาเคี้ยวกินหญ้าอยู่ริมน้ำนี่แหละค่ะโชคดีจริงๆแต่เราก็จะไปกันแบบเงียบๆนะคะเพราะว่าเราไปแอบดูพ่อแรดกันนะคะคุณผู้ชมคะสงสัยว่าจะต้องมีจำนวนมากมายเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอสัตว์ชนิดนี้ที่มีจำนวนมากมายอย่างนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะ นอกจากการได้เดินป่าแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นซึ่งร่อใจของเราให้ได้มาเยือนเนปาลนี่ก็คือการล่องเรือแคนูไปตามสายน้ำในเขตป่าสงวนละค่ะ น้ำใสใสคุณผู้ชมคะใสจนเห็นอะไรรู้ไหมคะจระเข้ก็มีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี่แหละค่ะจระเข้มีทั้งที่จอดนิ่งอ้าปากมีทั้งว่ายน้ำไปมาแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะคะแต่ก็เถอะเขาบอกตัวใหญ่ก็มีเหมือนกันละค่ะธรรมชาติเหลือเกินคุณผู้ชมคะ